ก่อนจะขึ้นม สี่ หรือม ปลาย น้องๆ หลายคนคงเริ่มถามตัวเองแล้วว่าจะเลือกเรียนสายไหนดี วันนี้พวกพี่ The Study จึงรวบรวมทั้ง หก คำถามสำคัญที่น้องๆควรถามตัวเองก่อนจะเลือกสายเรียนจะมีอะไรกันบ้าง ลองไปตอบพร้อมกันครับ ข้อแรกเราชอบคำนวณไหม ถ้าคำตอบคือชอบก็ไปต่อได้เลยกับสายวิทย์คณิตหรือว่าสายศิลป์คำนวณ แต่ถ้าคำตอบคือไม่ชอบ เรียนแล้วเครียด ลองไปตอบข้อต่อไปดีกว่า ข้อที่ สอง ชอบเรียนวิทย์ไหม ถ้าน้องเรียนฟิสิกส์ เคมี ชีวะ หรือว่าดาราศาสตร์แล้วรู้สึกเข้าใจง่าย เรียนแล้วไม่เครียด สายวิทย์อาจจะตอบโจทย์น้องๆ แต่ถ้าอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ทีไรแล้วหลับทุกที สายวิทย์อาจไม่เหมาะสมกับน้องๆ ข้อที่ สาม ชอบภาษาไหม ถ้าน้องไม่ชอบทั้งเลขทั้งวิทย์ อย่าลืมว่าสายศิลปภาษาเนี่ยก็ยังมีให้น้องๆเลือกอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส หรือว่าเยอรมัน อย่าลืมนะว่ายิ่งเราเก่งภาษาเราก็สามารถต่อยอดอาชีพได้อีกเยอะคำถามที่ สี่ อยากเป็นทหารหรือตำรวจไหม ถ้าอยากน้องๆควรเริ่มเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมทหารได้เลยตั้งแต่ม สี่ แต่ถ้าน้องๆเนี่ยไม่อยากเป็นอะแต่ว่าอยากเรียนรู้ระบบทหารอะพวกพี่ The Study ก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยไปลองเรียนรอดอดูครับคำถามที่ ห้า จะเรียนสายสามัญหรือว่าสายอาชีพ ถ้าน้องอยากเลือกคณะที่หลากหลาย ก็เลือกเรียนสายสามัญ แต่ถ้าน้องอยากเรียนจบเร็ว อาชีพชัด ทำงานได้ไว สายอาชีพจะตอบโจทย์น้องๆมากๆ ไม่มีคำตอบที่ผิดหรือถูกครับ มีแต่คำตอบที่เหมาะสมกับตัวเรา และคำถามสุดท้าย จะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์ ถ้าน้องๆยังไม่รู้ว่าจะเลือกเรียนคณะอะไร ให้เรียนสายวิทย์ไปก่อนครับ เพราะสมัครเรียนได้กว้าง แต่ถ้าน้องมีเป้าหมายชัดเจน เช่น อยากเรียนเอกจีน อยากเรียนศิลป์จีน น้องๆก็สามารถเลือกเรียนสายศิลป์ได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราตัดสินใจครับ ลองตอบคำถามทั้งหกข้อนี้ดูนะครับ มันจะช่วยน้องๆมต้นเลือกสายการเรียนตอนมปลายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่ยังลังเลดูด้วยนะครับ